วันนี้จะมารีวิวนะครับรถตู้คอมมิวเตอร์นะครับหลังคาเตี้ยนะครับ เป็นรถกู้ภัยครับ ติดรีโมทกันขโมยนะครับระบบ keyless พร้อมด้วยปุ่ม push start นะครับสตาร์ทด้วยรีโมทแล้วก็ดับด้วยรีโมทนะครับ เป็นระบบ keyless ครับ แก๊กแรกก็เป็น เอ ซี นะครับ ไฟหน้าจอวิทยุจะติดนะครับ แก๊กแรก แก๊กสอง ก็จะเป็นไฟ on นะครับ ไฟหน้าปัดติดครับ แก๊กสามก็คือดับนะครับ ถ้าเราจะสตาร์ทด้วยปุ่ม push start นะครับก็เหยียบเบรกครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทครับ นี่ครับสตาร์ทมาแล้วนะครับ ถ้าดับเครื่องก็เหยียบเบรกแล้วก็กด ดับนะครับแต่ตอนนี้ติด timer อยู่นะครับ timer ตั้งเวลาไว้อยู่ ปิด timer ไปแล้ว เดี๋ยวดูระบบรีโมทนะครับ เดินห่างรถนะครับประมาณสิบเมตรครับ ระบบ keyless นะครับ รถล็อกไปแล้วนะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทครับ แต่รุ่นนี้ เดินถ้าเราสตาร์ทรถเนี่ยเดินเข้าใกล้รถจะไม่ปลดล็อกนะครับต้องกดรีโมทเองนะครับ ดับเครื่องด้วยรีโมทครับ น่าจะติด timer ครับ timer ทำงาน
สั่งไฟไฟ
ต้องรอแป๊บนะครับ
สั่งไฟได้
timer น่าจะทำงาน
สั่งเราเตอร์ สมมติว่าเราเตอร์ผมเนี่ยอยู่กลางบ้านเนี่ยผมเอามาติดฝั่งนี้ติดไหม
ก็คือก็คือว่าเราเที่ยวหน้าบ้านเข้ามาข้างหลังบ้านเลย หลังบ้านเปิด เปิดข้างหลังบ้านเลย
สามสิบวิ timer ทำงานครับ
ของผมมันอยู่กลางบ้านผมว่าจะมาติดตรงนี้ไง ติด ส่องออกมาไง
ไม่ถ้าเกิดคือคือที่ที่โทรศัพท์ ก็เหมือนกัน
timer ทำงานอยู่
ถ้าสมมติง่ายๆพี่ชายเขาให้ไปยืมเติมมาเนี่ย ไม่เติมน้ำมันเลยนะถ้าสมมติเขาให้มาห้าร้อย ก็พี่บอกเขาแล้วเติมมาให้เนี่ยเหรอ ถ้าเขาให้มาห้าร้อยเติมน้ำมันยังไงด้วย ยังอยู่อยู่นู่น ก็วันอาทิตย์ก็ต้องวิ่งงานอยู่ตรงครับ